จังหวัดกาฬสินธุ์เตือนเกษตรกรทำนาปรังระวังโรคไหม้ข้าวและแมลงระบาด ชาวนาในพื้นที่ใช้น้ำโครงการชลประทานกาฬสินธุ์และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวหรือเขื่อนลำปาวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ลงมือทำนาปรังเกือบเต็มพื้นที่แล้วโดยหันมาทำนาหว่านเพื่อประหยัดต้นทุนแต่หว่านข้าวถี่และแน่นเกินไปก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหรือแมลงศัตรูข้าวรบกวน ด้านเกษตรจังหวัดเตือนให้ชาวนาหมั่นสำรวจแปลงข้าวอย่างสม่ำเสมอถ้าพบมีปัญหาให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ก่อนที่จะเกิดโรคหรือแมลงระบาดลุกลามเป็นวงกว้าง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามบรรยากาศการประกอบอาชีพทำนาปรังของชาวนาในพื้นที่ที่ใช้น้ำโครงการชลประทานกาฬสินธุ์และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ลำปาวหรือเขื่อนลำปาวเขตพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอกำมะลาไสยอำเภอยางตลาดและอำเภอฆ้องชัย พบว่าได้มีการลงมือทำนากันเกือบเต็มพื้นที่โดยส่วนมากทำนาหว่านเพราะประหยัดข้าวจ้างแรงงานในขั้นตอนการถอนกล้าปักดำรวมทั้งสิ้นเปลืองค่าจ้างรถไถพรวนและตีดินหลายครั้งทั้งนี้ในฤดูการทำนาปรังปีนี้หลังจากโครงการชลประทานกาฬสินธุ์และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวหรือเขื่อนลำปาวแจ้งว่ามีปริมาณน้ำต้นทุนเพียงพอต่อการใช้สอยทุกกิจกรรมทั้งเพื่อการอุปโภคบริโภคและประกอบอาชีพเกษตรกรรมการประมงจึงพบว่าเกษตรกรที่อยู่พื้นที่ใช้น้ำดังกล่าวได้ลงมือทำนาปรังกันเป็นบริเวณกว้างโดยบริเวณต้นน้ำที่ได้รับน้ำก่อนต้นข้าวกำลังเจริญเติบโตขณะที่บริเวณกลางน้ำและปลายน้ำกำลังอยู่ในขั้นตอนการไถพรวนตีดินและหว่านข้าว โดยมีความหวังว่าราคาขายข้าวเปลือกนาปรังจะได้ราคาสูงกว่าขายข้าวเปลือกนาปีด้านนายพงศักดิ์ชินคีรี เกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าเพื่อชาวนาที่ทำนาปรังจะได้ผลผลิตข้าวเปลือกสูงเมล็ดข้าวมีคุณภาพสิ่งที่ชาวนาต้องกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดนั้นก็คือการบริหารจัดการเรื่องน้ำ ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงในแปลงนาอย่างเพียงพอและระมัดระวังในเรื่องของโรคระบาดรวมทั้งแมลงศัตรูข้าวที่จะมารบกวน เพราะหากควบคุมเรื่องน้ำไม่ได้อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ต้นข้าวไม่เจริญงอกงามผลผลิตต่ำขณะที่หากการป้องกันโรคและแมลงไม่ได้ก็อาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคระบาดในนาข้าวได้ นายพงศักดิ์ยังได้กล่าวอีกว่าการทำนาปรังซึ่งเป็นพืชอายุสั้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้โดยทั่วไปแล้วจะพบว่าชาวนาจะทำนาหว่านซึ่งจะทำให้ต้นข้าวหนาแน่นและเร่งการเจริญเติบโตด้วยการใช้ปุ๋ยเร่งทั้งทางรากและทางใบเป็นสาเหตุของการเกิดโรคและแมลงศัตรูข้าวรบกวนได้ง่ายดังนั้นชาวนาต้องหมั่นสำรวจแปลงนาของตนเองอย่างสม่ำเสมอหากพบว่าเกิดโรคหรือแมลงศัตรูข้าวระบาดให้รีบแจ้งหรือปรึกษาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่และใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูข้าวเช่นใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาสำหรับป้องกันและกำจัดโรคไหม้ข้าวและเชื้อราบิวเวอเรียสำหรับกำจัดแมลงศัตรูข้าว ทั้งนี้เกษตรกรสามารถขอรับการสนับสนุนชีวภัณฑ์ดังกล่าวได้จากสำนักงานเกษตรอำเภอหรือศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในพื้นที่อย่างไรก็ตามเกษตรกรก็ต้องหมั่นสำรวจแปลงข้าวอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันและกำจัดศัตรูข้าวก่อนที่จะเกิดการระบาดทำให้ต้นข้าวเสียหายและผลผลิตต่ำอย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นยังไม่พบการระบาดของโรคและแมลงศัตรูข้าวมารบกวนแต่อย่างใด News ยี่สิบสี่ สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน